จงขอฝนจากพระเจ้า ในฤดูฝนชุกปลายฤดู การหลั่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ครั้งแรกตอนที่คริสเตียนรับเอาพระคริสต์เป็นพระผู้ไถ่บาปคือตอนบัพติศมาเหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปสั่งสอนชนทุกชาติให้รับบัพติศมาในพระนามแห่งพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์มัทธิวบทที่ยี่สิบแปดข้อที่สิบเก้าเรียกว่าฝนต้นฤดู การหลั่งพระวิญญาณครั้งหลังตอนใกล้จะถึงเวลาแห่งพระกรุณาจะปิดลงพระเจ้าตรัสว่าต่อมาในวันสุดท้ายเราจะเทพระวิญญาณของเรามาเหนือเนื้อหนังทั้งปวงบุตรชายบุตรสาวของท่านจะพยากรณ์คนหนุ่มของท่านจะเห็นนิมิตและคนแก่จะฝันเห็นเรียกว่าฝนปลายฤดู เมื่อความยากลำบากเกิดขึ้นฝนปลายฤดูการหลั่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ครั้งหลังจะหลั่งไหลจากเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าการหลั่งฝนต้นฤดูและฝนชุกปลายฤดู